ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ចាជម្រាបសួរអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านถึงเวลาพบกับดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ในรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในครั้งที่แล้วศัพท์ที่นำมามอบให้กับท่านผู้ฟังก็คือบัตรคนไข้นะคะเมื่อไปโรงพยาบาลถ้ายังไม่มีบัตรคนไข้ก็จะต้องทำบัตรคนไข้และไปทุกครั้งก็จะต้องนำบัตรคนไข้ไปด้วย บัตรคนไข้ก็คือบันเนียจุมงือสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะคะเมื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลก็จะมีแฟ้มประวัติของผู้ป่วยจดบันทึกสิ่งต่างๆข้อมูลของเราไว้นะคะแฟ้มประวัติผู้ป่วยออกเสียงว่า เซอร์มีประเนียจุมงือ เซอร์มีประวัติรูปเนียจุมงือ แปลว่าแฟ้มประวัติผู้ป่วยหรือเวชระเบียนนั่นเองนะคะยาวสักนิดหนึ่งนะคะเป็นการรวมคำยืมนะคะคำแรกจากภาษาฝรั่งเศส เซอร์มีเซอร์มี เซอร์มี แปลว่าแฟ้มนะคะหรือแฟ้มใส่เอกสารเนี่ยนะคะรวมเข้ากับภาษาบาลี ประวัติรูปประวัติรูปแปลว่าประวัติของบุคคลนะคะประวัติก็คือประวัติแล้วก็รูปก็คือตัวตน สองคำนี้สมาร์ทกันเชื่อมกันก็ออกเสียงว่าประวัติรูปประวัติรูปแปลว่าประวัติบุคคลนะคะและคำสุดท้ายก็คือเนียจุมงือเนียจุมงือแปลว่าผู้ป่วยนะคะ อีกสักครั้งนะคะแฟ้มประวัติผู้ป่วย ออกเสียงว่า เซอร์มิประวัติรูปเนียจุมงือ เซอร์มิประวัติรูปเนียจุมงือค่ะลองฟังตัวอย่างการใช้คำว่าแฟ้มประวัติผู้ป่วยนะคะถ้าเราจะบอกว่า หมอกำลังอ่านแฟ้มประวัติผู้ป่วยของฉัน គ្រូពេទ្យកំពុងមើលសឺមីប្រវត្តិរូបអ្នកជំងឺរបស់ខ្ញុំគ្រូពេទ្យកំពុងមើលសឺមីប្រវត្តិរូបអ្នកជំងឺរបស់ខ្ញុំหมอดูแฟ้มประวัติผู้ป่วยของฉันหรือกำลังอ่านแฟ้มประวัติผู้ป่วยของฉันนะคะ และถ้าข้อความบอกว่าห้ามผู้ป่วยนำแฟ้มประวัติผู้ป่วยออกไปนอกโรงพยาบาล ก็จะบอกว่าห้ามเนียจุมงือนวมเซมีประวัติรูปเนียเนียจุมงือจนตือข้างเกรามวนตีเปต ห้ามเนี่ยจุมงือ นวมเซมิประวัติรูปเนี่ยจุมงือจนเตวข้างเกรามวนตีเปต ห้ามผู้ป่วยนำแฟ้มประวัติผู้ป่วยออกไปนอกโรงพยาบาล บอกว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่นำแฟ้มประวัติผู้ป่วยมาให้ บอกเกียลึกเหมือนต้วนโยกบันประวัติรูปเนี่ยจุมงือโมกจูน บอกเกียลึกเหมือนต้วนโยกบันประวัติรูปเนี่ยจุมงือโมกจูน แปลว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่นำแฟ้มนำแฟ้มประวัติผู้ป่วยมาให้มาให้ใครก็ว่าไปนะคะมาให้หมอแล้วเราก็ต่อว่าโมกจูนโลกรูเปตนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะสร้างเป็นประโยคสั้นๆยาวๆได้ค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะสำหรับตัวอย่างการใช้เซอร์มิประวัติรูปเนี่ยจุ่มงือนะคะ จะบอกว่านี่แฟ้มประวัติผู้ป่วยของฉัน เราก็พูดว่านิบันประวัติรูปเนี่ยจุ่มงือขยม นิบันประวัติรูปเนี่ยจุ่มงือขยม นี่แฟ้มประวัติผู้ป่วยของฉันท่านผู้ฟังจำได้ไหมคะแฟ้มประวัติผู้ป่วย เซอร์มีประวัติรูปเนี่ยจุ่มงือ เซอร์มีประวัติรูปเนี่ยจุ่มงือ แปลว่าแฟ้มประวัติผู้ป่วยค่ะค่ะวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะเด่นข้อขอฟังไปก่อนโปรดติดตามรายการนี้ในตอนต่อไปนะคะ จ้าโสมจุ่มเรียบเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา